ทาง DSI เขาเชิญมาผมก็พร้อมที่จะยินดีให้ความร่วมมือครับ
ที่เราได้ให้รายละเอียดไปค่ะต้องชี้แจงรายละเอียดอะไรบ้างอะคะกับ DSI
ข้อมูลเรื่องพวกนั้นอาจจะต้องสอบถามทางพี่ DSI ครับ จริงๆมันเป็นข้อมูลที่ให้การไปแล้วนะครับ ก็จริงๆไปสอบถามทางพี่ DSI ได้หมดเลยครับ
เราลงทุนกับ Forex ตั้งแต่ช่วงปีพศไหนคะคุณบอล
วันนี้จำมันค่อนข้างนานมากแล้วครับ อาจจะจำรายละเอียดเป๊ะๆไม่ได้ครับ
ถือว่าติดลบอยู่ไหมคะประมาณว่าเราไม่ได้กำไรแบ่งปันอะไรเลย
ประมาณนึงครับ จริงๆข้อมูลให้ไปหมดแล้วกับทางพี่เขาครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรูปคดีด้วยนะครับ
แปลว่าข้อมูลที่นำมาวันนี้ก็ชี้แจงเรื่องรายได้ด้วยไหมคะ
เดี๋ยวข้อมูลต่างๆเนี่ยมันต้องไปรวบรวมอีกทีนึงครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเก็บข้อมูลนิดนึงด้วยช่วงเวลาที่มันค่อนข้างนานนะครับ แล้วตัวเองก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับ ต้องไปเตรียมการบ้านนิดนึงครับ
ต้องมีการสอบถามเกี่ยวกับลูกข่ายในเครือของเราอะไรยังไงไหมฮะ
อันนี้ให้การไปหมดแล้วครับ พี่เขาถามมาเราก็พร้อมตอบอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ลูกทีมของเรานี่จะเป็นคนใกล้ชิดไหมคะ
จริงๆรู้จักกันหมดครับ
ก็แปลว่าเราได้มีการแนะนำไหมคะหรือว่าเขารู้จัก Forex ได้ยังไงคะ17กว่าคน
จริงๆเหมือนข้อมูลที่พูดไปครับเหมือนในโหนกระแสเลยครับ ถามอะไรมาก็แบบเดียวกันหมดเลยก็ประมาณนี้ครับ
รู้สึกสบายใจขึ้นที่ได้ชี้แจงกับ
งั้นก็
DSI ในวันนี้ไหมคะคุณบอล
ขออนุญาตก่อนนะครับ
สบายใจขึ้นไหมคะ
คุณบอลครับอีกคำถามนะครับ ตอนนี้สบายใจขึ้นไหมครับ
ยินดีครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงผลการยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญทุนมินหลัด นักธุรกิจชาวเมียนมา และผลการยึดทรัพย์คดียาเสพติดในรอบ1เดือน ด้านพลตำรวจตรีนิธิธรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า ตำรวจได้ทำการสืบสวนทำข้อมูลร่วมกับปปส.ตั้งแต่ปี 2562 ซึ่งมีความเชื่อมโยงถึงการโอนย้ายถ่ายเทและมีการตั้งบริษัทธุรกิจโอนเงินเข้าออกโดยผิดปกติ มีการนำเงินไปซื้อน้ำมันและไฟฟ้า ขณะนี้ตำรวจนครบาลได้ส่งข้อมูลให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้ว ด้านนายสมศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่า ตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้เร่งรัดให้ดำเนินการปราบปรามยาเสพติดอย่างเร่งด่วน โดยในวันนี้สำนักงานปปส.ร่วมกับตำรวจนครบาลจับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ และมีความพัวพันกับหลายคดีที่ผ่านมา ซึ่งในคดีนี้ได้ติดตามจับกุมมาตั้งแต่ปี 2562 จำนวน 5 คดีและยึดยาเสพติด โดยเป็นยาบ้ากว่า 3,500,000 เม็ด ไอซ์อีก 86 กิโลกรัม คีตามีน 6 กิโลกรัม และเฮโรอีน 380 กรัม จากนั้นได้มีการขยายผลใน 2 เคส ในปี 2564 และปี 2565 โดยในปี 2565 ได้จับกุมนายวรวัฒน์วังสภากับพวก 4 คนดำเนินคดีในฐานความผิดสมคบและสนับสนุนช่วยเหลือยึดอายัดทรัพย์กว่า 500 ล้านบาทและได้ขยายผลจับกุมกลุ่มอาลัวกรุ๊ป P&E อีก 4 คนโดยมีนายทุนมินหลัดนักธุรกิจชาวเมียนมาเป็นผู้ต้องหารายสำคัญยึดรถหรูนาฬิกากระเป๋าแบรนด์เนมมูลค่ากว่า 300 ล้านบาทเงินสดในตู้นิรภัยอีก 8 ล้านบาทนายสมศักดิ์กล่าวอีกว่าในขบวนการยังมีตัวการสำคัญคือนายพันณรงค์ขุนพิทักษ์และนางสาวกัญญวีธีรประภาวงศ์ที่ยังหลบหนีหมายจับและเป็นผู้ถือครองทรัพย์สินหลักของกลุ่มนิติบุคคลโดยเป็นที่ดินและอสังหาริมทรัพย์โดยสามารถยึดอายัดที่ดินอสังหาริมทรัพย์รวม 71 แปลงมูลค่ากว่า 1,050 ล้านบาทโดยมีทั้งที่ดินเปล่าอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทโรงแรมขนาดกลางและขนาดใหญ่ในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอำเภอเมืองจังหวัดสงขลามูลค่าทรัพย์สินรวมของเครือข่ายทุนมินหลัดมีมูลค่าเกือบ 2,000 ล้านบาทหากในส่วนไหนที่ยึดทรัพย์ไม่ได้ก็ต้องไปขยายผลในเรื่องของภาษีต่อไป
ในเริ่มต้นนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเราได้ติดตามเครือข่ายนี้ ซึ่งมีจุดเริ่มต้นอยู่5คดีนะครับอยู่5คดีที่เป็นคดี ที่ จับกุมนะครับยาเสพติดตั้งแต่ปี 2562 ถึง 65 ขยายผล ในกลุ่มของนาย พิทวัฒน์แสงโสภากับพวกนะครับพวกก็คือนายวรวัฒน์วงศภา แล้วก็มีกับพวกอีก4คน บริษัทอาลวนกรุ๊ป คือชื่อคล้ายๆกันนะครับเป็น3กลุ่มตรงนี้เราได้ยึดนาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนมมูลค่าประมาณ300ล้านบาทและเงินสดในตู้เซฟ ในการดำเนินการไปในระยะแรก แต่เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ได้ทำการ ตรวจสอบ จับกุมยึดทรัพย์สินในขบวนการยังมีตัวการสำคัญนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ2คนที่ยังหนีหมายอยู่คือนายพันณรงค์ ขุนพิทักษ์และนางสาว กาลยาวีธีระประภาวงศ์2คนนี้นะครับเป็นตัวการหลักและยังหนีหมายศาลอยู่ เราสามารถ ยึดอสังหาริมทรัพย์รวมทั้งที่ดินทั้งหมด71แปลง มูลค่า 1,000 กับ50 ล้านบาท อยู่ในพื้นที่ ที่ดินอยู่ในพื้นที่ของอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอยู่ในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และอยู่ในอำเภอเมืองสงขลาซึ่ง เรารวมทรัพย์สินทั้งหมดในกลุ่ม1และกลุ่ม2ซึ่งเป็นเครือข่ายของนายทุนบินหลักเนี่ยรวมแล้ว 1,858 ล้านบาท
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา ว่านายอีลอน มัสก์อภิมหาเศรษฐีนักธุรกิจ ซึ่งเป็นเจ้าของคนใหม่ของ ทวิตเตอร์ ประกาศแผนเก็บค่าธรรมเนียมการรักษาสถานะของบัญชีผู้ใช้งานอย่างเป็นทางการ ภายใต้การบริการของ Blue Service รวมถึงเครื่องหมายถูกสีขาวในวงกลมหยักสีฟ้า เพื่อยืนยันตัวตนเดือนละ 8 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 300 บาท และราคาดังกล่าวสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามอำนาจการซื้อของประชาชนในแต่ละประเทศ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเครื่องหมายถูกดังกล่าวเป็นฝ่ายบริหารที่ ทวิตเตอร์ จัดทำให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ใช้งาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง และองค์กรขนาดใหญ่ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อยืนยันการมีตัวตน และสถานะอย่างเป็นทางการ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับเจ้าของบัญชี ทั้งนี้มัสก์ให้เหตุผลประกอบการเปลี่ยนแปลงนี้ที่ยังไม่แน่ชัดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด ว่าเพื่อจัดการกับบัญชีปลอม และยืนยันว่าทวิตเตอร์ภายใต้การกำกับดูแลของเขา จะไม่มีทางแสวงหาผลประโยชน์จากการโฆษณา อย่างไรก็ตามผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดจากเจ้าของบัญชีบางส่วนที่ได้รับเครื่องหมายถูก ปรากฏว่ามากกว่า 80% ปฏิเสธในการชำระค่าธรรมเนียมเพื่อเรื่องนี้ แม้มี 10% ยืนยันพร้อมจ่าย แต่ก็มีเงื่อนไขกำหนดอีกว่าต้องไม่ควรเก็บเกิน 5 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หรือราว 187 บาท ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิกเว็บไซต์ dailynews.co.th